เมื่อพายุโหมกระหนำ่ำคลื่นยักษ์ถาโถมจนเรือแตกอับปางสัตว์ร้ายใต้มหาสมุทรล้าชีวิตลูกเรือไปทีละคนพระมหาชนกจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไรท่ามกลางห่วงน้ำอันเวิงว้างไร้ที่พึ่งเพียงพลังแห่งวิริยะบารมีจะนำพาพระองค์ไปสู่ฝั่งแห่งความหวังได้จริงหรือบททดสอบอันยิ่งใหญ่และปริศนา สู่เส้นทางแห่งราชบัลลังก์ก็เกิดพายุอย่างหนักขึ้นแรงท้องทะเลปั่นป่วนจนไม่อาจบังคับเรือได้เรือไม่สามารถต้านทานพายุคลื่นที่โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งแผ่นกระดานท้องเรือถูกคลื่นซัดปริร้าวแล้วหลุดแตกกระจายไปตามแรงขึ้นน้ำไหลทะลัก เข้าเรือทุกทิศทุกทางเรือค่อยๆจมลงสู่มหาสมุทรลูกเรือกลัวตายร้องไห้ละงมกราบไหว้อ้อนวอนเทวดาที่ตนเคารพนับถือแต่พระมหาชนกไม่ร้องไห้ไม่ข้ามกรวนไม่อ้อนวอนเทวดาทราบว่าเรือจมแน่เสี้ยวหนึ่งของความคิดพระมหาชนก รีบคลุกน้ำตาลกรวดกับเหนยกินให้อิ่มท้องเอาผ้าเนื้อเกลี้ยงเกลี้ยงสองผืนชุบน้ำมันจนชุ่มเช็ดถูตามตัวและนุ่งผ้าให้กระชับมั่นเพื่อไม่ให้ร่างกายชุ่มน้ำและดับกลิ่นกายมนุษย์และปีนป่ายขึ้นไปบนยอดเสารกระโดงขณะเรือกำลังจมดิ่งลงสู่ท้องทะเล พระมาหาชนกมองเห็นปลาเต่าสัตว์หลายนานาชนิดกำลังลุงกินลูกเรืออย่างกระหายเลือดท้องทะเลขื่นคขาแดงฉานใบด้วยสีเลือดพระมาหาชนกยืนที่ยอดเสากระโดงกำหนดทิศท,ที่เมืองมิชีลานครตั้งอยู่แล้วโยกปลายเสากระโดง ดีตัวเองด้วยพละกำลังสุดแรงกระโดดพุ่งออกไปจนข้ามพ้นรัศมีฝูงปลาและเต่าซึ่งกำลังลุ่มกินซากลูกเหลืออยู่จึงพ้นจากคมปากของสัตว์ร้ายทั้งหลายขณะเรือวานิชที่พระมหาชนกโดยสารมารเผชิญกับพายุห้ายจนเหลือแตกอับรางลงสู่มหาสมุทร พระเจ้าโปราชนกสเสด็จสวรรคตในวันนั้นนั่นเองพระมหาชนกว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรสีมรกตอันกว้างใหญ่ไพศาลไปตามทิศทางที่กำหนดหืนน้ำจะหลดขอบฟ้าเบื้องหน้าไม่เห็นฝั่งแต่ก็ยังแวกว่ายอยู่เช่นนั้นขั้นถึงวันที่เจ็ดพระมหาชนกสังเกตท้องฟ้า เห็นพระจันทร์เต็มดวงก็รู้ว่าเป็นวันเพนอุโบสถจึงบ้วนปากด้วยน้ำเข็มแล้วสมาทานอุโบสถศิลกลางมหาสมุทรกรานั้นเท้าจตุโรกบาลมอบให้นางมณีเมฆลาเทพธิดาเป็นผู้คอยช่วยเหลือคนดีที่ทำกรรมดีเช่นบำมลุงเลี้ยงมารดาปิดาเป็นต้น ที่เรืออับปางไม่สมควรตายในมหาสมุทรนางมณีเมฆลาไม่ได้ตรวจตาดูมหาสมุทรเป็นเวลาเจ็ดวันเพราะไปเทวสมาคมหลงเพลินทิพยสมบัติในเทวสมาคมนั้นจึงลืมตรวจตาดูมหาสมุทรเมื่อนึกขึ้นได้ก็ล่วงไปเจ็ดวันแล้วนางตรวจดู ก็เห็นพระมหาชนกกำลังแหวกว่าอยู่ท่ามกลางทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลจึงคิดว่าถ้าปล่อยให้พระมหาชนกตายในมหาสมุทรต,ตนก็จะไม่สามารถมองหน้าเทพตนใดในเทวะสมาคมได้อีกจึงปรากฏกายในอากาศไม่ไกลจากพระมหาชนกนักพร้อมกับกล่าวว่านั่นใครกัน ทั้งที่มองไม่เห็นฟังก็ยังอุตส่าห์เพียรพยายามแหวกว่ายอยู่ท่ามกลางหมหาสมุทรอันกว้างใหญ่จะมีประโยชน์อะไรที่จะต้องเพียรพยายามว่ายน้ำอยู่เช่นนี้พระมหาชนกค,คิดว่าเราว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทรมาได้เจ็ดวันเข้าวันนี้แล้วไม่เห็นมีใครนอกจากเราคนเดียวนี่ใครมาพูดกับเรา จึงเงยนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็เห็นมีสตรีนางหนึ่งปรากฏกายอยู่แล้วตอบว่าเราได้ไตรตรองเห็นถึงปณิธานแห่งชาวโรคและอานิสงส์แห่งความเพียรพยายามเพราะฉะนั้นแม้มองไม่เห็นฝั่งเราก็จะเพียรพยายามว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรอยู่ต่อไปพระมหาชนกได้พิเคราะห์โดยถี่ทวนแล้ว รู้ธรรมเนียมของโลกว่าปาณิธานแห่งบุรุษและอานิสงแห่งความเพียรพยายามจะไม่สูญเปล่าจึงเพียรพยายามอยู่เช่นนั้นนางมณีเมฆขาต้องการฟังธรรมจากพระมหาชนกมากยิ่งขึ้นไปจึงกล่าวอีกว่าฝั่งมหาสมุทรอยู่ห่างไกลสุดสายตา พยายามไปก็ไร้ประโยชน์ยังไม่ทันถึงฝั่งก็จะตายเสียก่อนพระมหาชนกตอบนางมณีเมฆลาว่าเธอพูดอะไรนั่นถ้าเราได้เพียรพยายามแล้วแม้จะตายไปก็ไร้คำคอรหาผู้ที่มีความเพียรพยายามแม้จะตายก็ไม่เป็นหนี้เพราะไม่ถูกตำดหนิจากหมู่ญาติจากเทวดา และจากผมทั้งหลายเมื่อได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายอย่างองอาจแม้จะตายก็ไม่เสียใจภายหลังเทพธิดาแย้งพระมาชนกว่าหน้าที่บางอย่างเพียรพยายามไปก็ไร้ประโยชน์มีแต่ก่อให้เกิดความลำบากเพียรอย่างเดียวการทำความพยายามกับสิ่งที่ไร้ผลสุดท้ายก็ตายเปล่า แล้วจะทำความเพียรพยายามไปทำไมกันเมื่อเทพธิดากล่าวอย่างนี้พระมหาชนกต้องการให้นางมณีเมฆขลายอมจำนนต่อความเพียรพยายามของตนจึงกล่าวว่าแม่เทพธิดาใครก็ตามทั้งที่รู้ว่าสิ่งที่ตนทำจะไม่ประสบความสำเร็จถ้าไร้เสียซึ่งความพยายามแล้วทอดอะไรในชีวิต ล้มเลิกความเพียรพยายามกลางคันไม่ทำสิ่งนั้นต่อไปเขาก็ย่อมได้รับผลแห่งความเกลียดคร้านแต่คนบางคนในโลกนี้อยู่ได้เพราะความหวังจึงทำหน้าที่ของตนด้วยความเพียรพยายามแม้หน้าที่นั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ตามเธอก็เห็นผลแห่งความเพียรพยายาม ประจักแจ้งด้วยตนเองแล้วมิใช่หรือดูสิคนอื่นๆจมลงในมหาสมุทรกันหมดแล้วเพราะพวกเขาร้ายเสียซึ่งความเพียรพยายามเราเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังเพียรพยายามว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรอยู่จึงมีโอกาสได้มาพบเธอผู้เป็นเทพธิดาเราจะพยายามตามกำลังความสามารถ จะทำความเพียรที่ลูกผู้ชายควรทำว่ายน้ำต่อไปจนถึงฝั่งแห่งมหาสมุทรให้ได้ทีพ่พิดาได้ฟังว่าจาอันแสดงความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นเช่นนั้นจึงสรรเสริญพระมหาชนกว่าแม่วงน้ำจะกว้างใหญ่ไพศาลส,สุดประมาณเช่นนี้ท่านก็ยังมีความเพียรพยายามโดยธรรมด้วยความเพียรแห่งบุรุษ จึงไม่จมลงในห้วงมหันกท่านจงไปในสถานที่ที่ท่านปรารถนาเถิดเทพธิดามณีเมฆขาถามพระมหาชนกว่าท่านบัณฑิตผู้มากด้วยความเพียรพยายามท่านจะให้เราไปส่งที่ไหนพระมหาชนกตอบว่าต้องการไปกุมวิถีลานครคันแล้ว นางมณีเมฆขลาจึงช้อนอุ้มพระมหาชนกขึ้นเหมือนคนยกช่อดอกไม้ใช้แขนทั้งสองประคองให้นอนแนบสรวงพาโห่ใบไปในอากาศเหมือนมารดาอุ้มบุตรพอพระพมหาชนกเหนื่อยล้าจากการว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทรตลอดเจ็ดวันจึงหลับไปในอ้อมกอดของนางเทพธิดาทันที นางเมฆลานนำผ้าม,มหาชนกไปถึงมิถิลานครให้บรรทมนเบื้องกว่าแผ่นหินเรียบสนิทดีในสวนมะม่วงแห่งหนึ่งมอบให้ลูกเทวดาคอยเฝ้าระวังรักษาแล้วกับวิมานของตนพระเจ้าโปราชนกนั้นไม่มีพระราชโอรสแต่มีพระธิดาเพียงพระอ,องค์เดียวนามว่าสิวรี เป็นหญิงฉลาดหลักแหลมก่อนที่พระเจ้าโปรชนกจะสวรรคตอมาตทั้งหลายได้ทูลถามว่าจะมอบราชสมบัติให้ใครพงสั่งเสียว่าพวกท่านจงยินยอมพร้อมใจกันมอบราชสมบัติแก่ผู้ที่สามารถทำให้พระราชธิดายอมรับได้หรือผู้ที่รู้หัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยม หรือผู้ที่สามารถยกธนูที่มีชื่อว่าสหัสสัถามธนูขึ้นได้หรือผู้ที่สามารถนำขุมทรัพย์ใหญ่16แห่งออกมาแสดงได้พระเจ้าปราชนกตรัสด,ดังนี้แล้วก็สวรรคตในวันที่7จากวันที่พระเจ้าปราชนกสวรรคตและถวายพระเพลิงพระบรมศพเสร็จแล้วนั้น เหล่าเสนาพุทธามาตได้ประชุมปรึกษาหารือกันว่าใครเหมาะสมที่จะกองราชสมบัติตามที่พระราชารับสั่งไว้วเหล่าเสนาพุทธามาตต่างมีความเห็นว่าเสนาบดีมีความสนิทใกล้ชิดพระราชาเป็นผู้ที่เหมาะสมจึงแจ้งให้เสนาบดีทราบเสนาบดียินดียิ่งนัก จึงตรงไปปรา,าสาทพระราชธิดาเมื่อพระราชธิดาทราบว่าผู้ที่ทำให้พระองค์ยินดีก็จะได้ของราชสมบัติสืบต่อจากพระบิดาต้องการทดลองเสนาบดีว่าจะมีสติปัญญาคู่ควรสวิทชะฉัดหรือไม่จึงรับสั่งให้เข้าเฝ้าเสนาบดีประสงค์จะให้พระราชธิดาโปรดปาน จึงรีบเดินเข้าไปเฝ้าอย่างเร่งรีบตามคำสั่งพระราชธิดารับสั่งให้วิ่งกลับไปเตนาบาดีคิดว่าทําให้พระราชธิดาโปรดปานจึงวิ่งกลับไปพระธิดาจึงรับสั่งให้วิ่งมาอีกเสนาบาดีก็วิ่งกลับมาตามรับสั่งพระธิดาทราบว่า เสนาบดีคนนี้เบาปัญญาเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้จึงรับสั่งให้นวดเท้าเตนาบดีก็นั่งลงเริ่มนวดเท้าพระราชธิดาพระราชธิดาก็ถีบอกเสนาบดีล้มหงายลงไปแล้วไล่ออกไปเตนาบดีได้รับความอับอายเมื่อถูกใครถามก็ตอบว่า พระราชธิดาไม่ใช่คนแต่เป็นนางยักษินีจากนั้นอำมาตย์ผู้เป็นขุนคลังเศรษฐีทั้งหมดเจ้าพนักงานเชิญเครื่องสูงเจ้าพนักงานเชิญพระแสงที่เข้าทดสอบล้วนแต่ได้รับความอับอายขายหน้าจากพระราชธิดาทั้งสิน้นเมื่อไม่มี ผู้สามารถทำให้พระราชธิดายอมรับได้ลาวเสนาพุทธามาตจึงปรึกษากันป้าประกาศข้อที่สองออกไปว่าจะมอบราชสมบัติให้ผู้ที่สามารถยกธนูน้ําหนักราวพันแรงคนยกขึ้นได้ก็ไม่มีใครสามารถยกธนูขึ้นได้ลาวเสนาพุทธาหมาด จึงปรึกษากันเป่าประกาศข้อที่สออกไปว่าจะมอบพระาชสมบัติให้แก่ผู้รู้จักหัวนอนแห่งบัลลังสี่เหลี่ยมก็ไม่มีใครบอกได้จึงปรึกษากันเปล่าประกาศข้อที่สออกไปว่าจะมอบพระาชสมบัติให้แก่ผู้ที่สามารถนำขุมทรัพย์ส6บแห่งออกมาได้ ก็ไม่มีใครสามารถนำออกมาได้เหล่าเสนาพฤธามาทั้งหลายต่างปรึกษากันว่าแว่นแคว้นที่ขาดพระราชาไม่สามารถดำรงอยู่ได้โอโรหิตได้แนะนำเหล่าอัมมาดว่าควรจะประกอบพิธีอาสวะเมธปล่อยราชรถเทียมม้ามงคลสีขาวออกไปพระราชาที่เชิญเสด็จได้ ด้วยพิธีอัศวะเมตสามารถของราชสมบัติในชมพูทวีปทั้งสิน้นลาวเสนาอมาตต่างเห็นด้วยจึงให้ตกแต่งพระนครแล้วให้เทียมม้าสีขาวสี่ตัวในราชรถอันสมบูรณ์ปูด้วยเครื่องราชอันวิจิตรสำหรับประดิษฐานเบญจราชกักุทธ,ธพันธ์แวดล้อมด้วยจตุรง ขาเสนาให้นักดนตรีประโคมดนตรีทั้งข้างหน้าและข้างหลังราชรถให้เอาน้ำจากพระเต้าทองคำลดสายหนังเชือกแอกประตักจึงปล่อยราชรถออกไปพร้อมสั่งว่าจงไปที่อยู่ของผู้มีบุญญาธิการที่จะได้ครองราชสมบัติราชรถทำประทับศิล พระราชนิเวศแล้วมุ่งหน้าออกสู่ถนนหลวงแล่นทยานไปเบื้องหน้าด้วยความเร็วชนทั้งหลายต่างภาวนาให้ราชลดหยุดที่ตนราชลดนั้นแล่นผ่านเทหสถานบ้านเลือนของชนทั้งปวงไปทำประทักศิณพระนครแล้วออกประตูพระนครด้านตะวันออกมุ่งหน้าตรงไปยังอุทยาน ชนทั้งหลายเห็นราชรถแล่นออกจากพระนครไปจึงบอกให้นําราชรถกลับมาปุโรหิตห้ามว่าแม้จะแล่นไปไกลถึงร้อยโย์ก็อย่าให้กลับราชรถมุ่งหน้าสู่อุทยานทำปะทักศิลแผ่นศิลามงคลแล้วหยุดอยู่เตรียมรับเสด็จขึ้นปุโรหิตเห็นชายคนหนึ่งนอนอยู่บนศิลา ต้องการทดสอบชายผู้นั้นว่ามีปัญญาสมควรแก่สเสวตชัดหรือไม่จึงหยุดคอยสังเกตดูอยู่ถ้าเป็นผู้มีปัญญาจะไม่ลุกขึ้นมองดูถ้าเป็นคนการกินีจะตกใจกลัวลุกขึ้นมองดูด้วยความลนลานแล้วหนีไปจึงให้ประคมดนตรีเป็นร้อยร้อยชิ้นขึ้นทันที เสียงดนตรีดังกึกก้องแผ่สะท้อนออกไปทั่วท้องสมุดสาครพระมหาชนกรู้สึกตัวเพราะเสียงนั้นจึงคิดว่าสวิตชัดมาถึงเราแน่แล้วคงอยู่ในอาการสงบไม่ได้แสดงอาการดีใจแต่อย่างใดพลิกตัวนอนตะแคงซ้ายทำทีเหมือนไม่ใส่ใจเหตุการณ์รอบข้าง หลับต่อไปกุโรหิตจึงเข้าไปเปิดเท้าพระมหาชนกตดวจดูลักษณะแล้วกล่าวว่าอย่าว่าแต่ทวีปหนึ่งเท่านั้นเลยท่านผู้นี้สามารถครองราชสมบัติในมหาทวีปทั้งสี่ได้แล้วให้ประคมดน,นตรีขึ้นอีกพระมหาชนกพิกตัวกลับมานอนตะแคงกวามองดูฝูงชน ขณะนั้นปุโรหิตแจ้งให้ฝูงชนถอยออกไปประคองอัญชรีกาบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เป็นสมมุติเทพขอพระองค์ได้โปรโดสเสด็จลุกขึ้นเถิดราชาสมบัติมาถึงพระองค์แล้วแล้วเสด็จลุกขึ้นประทับนั่งพระมหาชนกถามปุโรหิตว่าราชาของพวกท่านไปไหน ขันปุโรหิตกาบทูลว่าพระราชาสวรรคตแล้วจึงตรัสถามว่าพระราชาไม่มีพระราชโอรสหรือปุโรหิตกาบทูลว่าพระราชาไม่มีพระราชโอรสมีแต่พระราชธิดาเพียงพระองค์เดียวพ่อมหาชนกจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเราจะครองราชสมบัติ เหล่าเสนาพุทธามาปุโรหิตตลอดจนอานาประชาราชได้ประกอบพิธีอภิเศษมหากรัตรณสถานที่อย่างนั้นถวายพระนามว่าพระมหาชนกราชพระมหาชนกประทับบนราชรถเสด็จนำขบวนเข้าสู่พระนครด้วยเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ แล้วเสด็จขึ้นสู่พระราชนิเวศทรงดำริว่าการแต่งตั้งตำแหน่งเสนาบดีและตำแหน่งอื่นๆเอาไว้ก่อนทรงเสด็จขึ้นสู่พระที่นั่งชั้นในวายพระธิดาสิวลีต้องการจะทดสอบพระมหาชนกมหากษัตริย์แห่งมิจิลานครพระอ,องค์ใหม่จึงรับสั่งให้ทหารไปตามมาเข้าเฝ้าโดยด่วนทหารไปกราบทูลพระราชา าามรัับส่่งวพระธิดาศีวลีรับสั่งหาจงรีบเสด็จเข้าเฝ้าแม้พระราชาสดับแล้วก็แซงทำเป็นเหมือนไม่ได้ยินเพราะความที่พระอคงค์เป็นบัณฑิตจึงรับสั่งกับเลาอมาย์ชมเชยปราสาทร,ราชฐานไปตามปกติว่ามีความวิจิตงดงามตะการตาเมื่อทหารนั้นไม่อาจทำให้พระราชาได้ยิน จึงกลับไปทูลพระราชธิดาว่าพระราชามัวแต่ชมปราสาตราชฐานไม่ใส่ใจคำพูดของพระองค์พระราชธิดาคิดว่าชายผู้นี้มีอัธยาศัยกว้างกวางลุ่มรึกจึงส่งทหารไปทูลเชิญเสด็จอีกสองสามครั้งแม้พระมหาชนกก็เสด็จชมปราสาทราชฐาน ตามความพอพระทัยของพระอ,องค์เหมือนการดำเนินของพญาราชสีจนเสด็จไปถึงใกล้พระศิวลีพระราชธิดาพระธิดาเห็นรู้สึกสั่นสะท้านไม่อาจต้านทานเดชานุภาพได้จึงเสด็จมาถวายให้เกี่ยวพระกรพระมหาชนกทรงรับเกี่ยวพระกรพระราชธิดา ขึ้นประทับนั่งนักราชบัลลังก์ภายใต้มหาสเสวกรฉัติตัดเรียกอำมาตย์ทั้งหลายมาถามว่าก่อนที่พระราชาจะเสด็จสวรรคตได้สั่งอะไรไว้บ้างอำมาตย์กาบทูลให้ทราบถึงปริศนาที่พระราชารับสั่งไว้ดังนี้ให้มอบราชสมบัติแก่ผู้ที่ทำให้พระราชธิดาศิวรีโปรดปราน พ้ามหาชนกตรัสว่าพระราชธิดาเสด็จมาถวายเกี่ยวพระกรพระองค์แล้วข้อนี้เป็นอันว่าเราได้ทำให้พระราชธิดาโปรดปานแล้วท่านจงบอกข้ออื่นอมา์กราบทูลให้ทราบถึงคำใบใหแห่งปริศนาข้อต่อไปดังนี้ให้มอบราชสมบัติแก่ผู้ที่รู้ด้านหัวนอนแห่งบาลังสี่เหลี่ยม พระมหาชนกดำริว่าปัญหาข้อนี้รู้ยากต้องอาศัยอุบายจึงจะรู้ได้โค้งจึงถอดปิ่นทองคำบนพระเสียรออกวางที่พหัตพระสิวลีเทวีทรงรับสั่งว่าเธอช่วยหาที่วางปิ่นทองนี้ด้วยพระราชธิดาสิวรีรับปิ่นทองไปเนื่องจาก เปนทองเป็นเครื่องประดับพระเสียนพระมหากษัตริย์พระนางเลือกวางไว้ในที่ที่เหมาะสมจึงวางไว้ส่วนที่เป็นเบื้องหัวนอนแห่งบัลลังก์นั้นพระมหาชนกทราบได้ทันทีว่าตรงนั้นเป็นด้านหัวนอนแห่งบัลลังก์แต่ทำเป็นเหมือนไม่ได้ยินอามาตจึงตรัสทวนคำถามซ้ำว่า ท่านถามเราว่าอย่างไรทั้นอมา์กาบทูลให้ทราบจึงรับสั่งว่าการรู้จักหัวนอนบันลลังสี่เหลีย่ยมไม่ยากด้านนี้เป็นด้านหัวนอนพร้อมกับชี้บัลลังด้านที่ปิน่นวางอยู่อมา์กาบทูลให้ทราบถึงคำใบ้แห่งปริศนาข้อต่อไปดังนี้ให้มอบราชสมบัติ แก่ผู้ยกสหัสสถามาธนูขึ้นได้รามหาชนกรับสั่งให้นำสหัสสถามธนูที่มีน้ำหนักพันแรงคนยกขึ้นนั้นมาแล้วประทับบนราชบัลลังก์นั้นเองยกธนูขึ้นเหมือนยกกงดีดฝ้ายของเหล่าสตรีอมาตย์กาทุลให้ทราบถึงคำใบ แห่งปริศนาข้อต่อไปดังนี้ให้มอบราชสมบัติแก่ผู้นำขุมทรัพย์16แห่งออกมาได้พระมหาชนกตรัสถามถึงปริศนาเกี่ยวกับขุมทรัพย์นั้นเมื่อพวกอมมาตกลาบทูลคำใบ้แห่งปริศนาต่างๆมีขุมทรัพย์ในที่พระอาทิตย์ขึ้นเป็นต้นพระองค์ก็ทราบได้ทันทีเหมือนคนเห็นดวงจันทร์ ในวันเพ็ญลอยเด่นท่ามกลางท้องฟ้าทรงตรัสว่าวันนี้เย็นแล้วครุ่งนี้จะเปิดขุมทรัพย์ทุกแห่งอย่าลืมนะลูกกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ดูคลิปปีดีตอนต่อไปการให้ทำเป็นทานชนะแก่การให้ทั้งปวงโมทนานะลูก thank you